ปุดปุดปุดอะไรนี่ งามเลยนะ
เก็บซอยกัน เก็บเห็ดปลวกตาบอยู่สวนหลังเฮือนซอยกันครับ หลายคักอีหลี มื้อนี้พามาหลังบ้าน หลังเฮือนครับ หว่างเลี้ยงควาย ออกหลายขนาดครับ นี่ออกในสวนหลังบ้านครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หว่างนี้ก็ แปด เก้า 10 11 12 13 14 ครับ อาจจะรกหน่อย 15 16 17 18 ครับ 9 20 21 นี่ 22 23 เพียบเลยนะครับ นี่ นี่นะ โอ้ หลายนะครับ มีอีก โอ้ หลายอีหลีครับ นะ ข้างในอีกก็เพียบครับ มีอีก จุ่มนี้ก็บ่ต่ำกว่า 30 สวนหลังบ้านนะครับนี่ โอ้ เยอะมาก พู้นนะครับ ส่องเข้าไปข้างในก็ยังมีอีกครับ เพียบเลย ครับ เห็นเห็ดปลวกตาบเยอะแยะเลยนะครับ เพียบเลย พู้นนะ ข้างในก็ยังมีอีก หลายคักอีหลีครับ คาดว่าจะได้ไม่น้อยกว่าตะกร้าใหญ่พู้นละเด้อมื้อนี้ นี่นะครับ หลายดอกขนาด ตาสะออนครับ เห็ดปลวกตาบ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อครับ อันนี้หมู่หนึ่ง หมู่นี้บักใหญ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก ยังอีกหลายหมู่ครับ ใกล้ๆ กันนี่ครับ เพียบเลยมื้อนี้ ขยับมาทางนี้บ้าง ไปเบิ่งทางนี้ครับ ตรงนี้ก็บ่ต่ำกว่า 10 นะครับ ไม่ต่ำกว่า 10 ดอกเด้อ บางนี้ก็ครับ นี่อีกก็ดอกใหญ่ๆ เลย ใหญ่มาก หลายดอกครับ เต็มเลย นี่สอง นี่ก็ประมาณ 10 กว่าดอกเด้อครับ เห็ดปลวกตาบอันนี้ออกอยู่สวนหลังเฮือนครับ ยังมีอีกเพียบนะครับ มีอีกหลายหมู่เด้อ อันนี้เป็นบริเวณที่ใกล้ๆ ครับ ที่เห็ดขี้ควายออกมาแล้วครับ ใกล้ๆ กัน หว่างเดียวกันครับ ครับ ตรงนี้ก็ประมาณเกือบ 10 เด้อ หว่างนี้ ยังบ่รวมทางในอีกนะครับ เดี๋ยวนี้ยายเพิ่นเก็บอยู่ครับ ยายเพิ่นเก็บได้หลายแล้วแหละ
หรือว่ากะต่ามัน
เออ วันนี้คือสิได้เต็มกะต่าพู้นแหละ เออ อาจสิล้นก็ได้นะครับ
ยังหลายอยู่สิ
ยังหลาย ยังอีกเพียบนะครับ ยายกำลังเก็บอยู่ เดี๋ยวพาไปส่องเบิ่งอีกข้างใน ยังมีหลายบ่อนอยู่นะครับ นี่เลย
ไก่บ่ขี้มัน ถ้าไก่ขี้มันสิบ่ออกเลย
อันนี้คือส่วนที่เก็บแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ทางนี้ก็ยังเพียบเลย อันนี้ขนาดว่าใกล้สระเลยเด้อครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งอีก แล้วก็ให้ยายเพิ่นเก็บไปเรื่อยๆ นะครับ จะมาเบิ่งว่าได้หลายปานใด นี่ประมาณสองหมู่เนาะแม่ อีกเพียบเลยนะครับ นำหมู่นี้ก็มี นี่ เพียบ มื้อนี้เห็ดบ่ได้ออกไกลครับ เห็ดปวกตาบ ออกใกล้ๆ เลย อยู่หลังบ้านครับ นี่เลย เห็ดปวกตาบสวยๆ โอ้ย ดอกสวยๆ ครับ เห็ดปวกตาบใหญ่พุ้นนะ ข้างในนะครับ มีเพียบเลยเด้ นี่ โอ้โห หลายขนาด เป็นดอกใหญ่ๆ ครับ นะ แฮ่งสะเข้าไปแฮ่งเห็นครับ ขนาดว่าหกเนี่ยเด้อ รกหน่อย รกหน่อย มาเก็บครับมื้อนี้ วันที่ 26 กันยายน นะ นี่เห็ดปวกตาบ 26 กันยายน 63 มาเรานี่แหละ ภาพทางในพุ้นนะ เพียบเลย
เก็บสาย เก็บเห็ดตาบ เหยียบไปนำไผก็เหยียบเนาะ โอ้ย ไปถ่ายรูป
เพียบเลยว่ะ
เหยียบจนหูอีปุ้ยไปถ่ายรูป
ดอกใหญ่ๆ ครับ มาเก็บไปกัน
บ่ได้เอามีดมา
หลายขนาด
ไม่ดึงดูได้ไหม ดอกทางนี้มันดอกจุ่มๆ เนี่ยมัน
พูดดึงพูดดูได้ไหม คุณนะ
งามเลย
คุณนะ คุณนะ คุณนะ
เก็บซอยกันสามคนบ่ครับ เพราะมันหลายแฮงอยู่
โอ้ มันดึงบ่ได้เด้อ
ดึงเอาเรื่องตัวมันบานตอนที่ออกตะวันที่มันเยอะนะเรื่องมันบานตอนนั้นถ้าได้ไปเบิ่งเนาะ ป่ามันนัดเนาะ มันคือเดี๋ยวปี อ๋อ อันนี้คือพอดีกัน มันเยอะออก แต่เขาเรียกว่าดิ เขาเรียกว่านี่ มันจะเท่าแล้ว เงามันออกไปที่ก่อน ก็เลยหาให้ดูสิ
ออกหลายนี่เนี่ยทั่วเลย เก็บซอยกันสามคนครับ
โอ้ เห็ดที่สูงของมันมีเท่าเขาเก็บตั้งเป็นอาทิตย์เนาะ เนาะ ไม่ว่า โอ้ เอามา
ครับ แต่ละดอกสวยงามขนาดเลย
โอ้ มันเป็นที่ขวด เขาแต่ว่าเพิ่งสิเห็ดก่อ นี่บุกมันมีกดเอากดเอา ขาดเสียมัน หามาออกต่อไป เอาส่วนหัวกับเช้านี่ที่เราเก็บเอาเลาะหัวไปเลย มาแม่มนต์ตะเหิงผู้เดียวแม่เนาะ มันเก็บตัวเครื่องกระต่าแล้วผู้เดียว
นั่นของยาย ยายน้อยกำลังเก็บอยู่ หมดสภาพแล้ว เว้าหลายโพด
เมื่อย
เมื่อยนำเว้า
ว้าย ไปเก็บเห็ดสงกับโทรมาเอามือหั่นเนาะ ยากจัว
เงียบเลย
เอาไปสอนเห็ดดินขาวอยู่หล่อน กินพวกหอยเนาะ เมื่อยเลยได้ แรกมันอยู่ เห็นนี้จะมีคุดละ ดึงเอาโลดค่าก็ยานะ
มีอีกหลาย
ไม่ได้ละ เอาฟังคุณหรือชนคุณละ เอาตา ปุดปุดปุดอะไรนี่ งามเลยนะ
เก็บง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าดินซุ่ม ดินซุ่ม ดินล้วน ดึงเอาเลย
ดึงปุ๊บปุ๊บโลด
จุ่มเป็นจุ่มอยู่
โอ้ ครับ
เทียบ
โอ้ ครับ
นี่ครับ ก็เก็บก่อน ครึ่งตะกร้าแล้ว เก็บซอยกัน เก็บเห็ดปลวกตาบ อยู่สวนหลังเฮือนซอยกันครับ หลายคักอีหลี
อยู่คุณไอ
หาไอ เออ ดอกมันมา
อุ้ย ดินมันจะแข็งแน่ ต้องได้ขุดเอาครับ นี่ก็ตั้งหลายของคุณครูเพิ่น นี่เต็มตะกร้าเนาะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวไปรวมกับของยายเพิ่น ยายเทไว้แล้วเมื่อกี้นี่
รวมกันสิ หลายตัวเนาะ
น่ะ ตั้งหลาย
สูงอีก
เต็มสวดตะกร้าเพิ่น
ดอกงาม
ดอกงามๆ ครับ เห็ดปลวกตาบออกหลังเฮือน นี่บ่ได้หากินไกลมื้อนี้ กินใกล้ๆ เลย <laughs> ดอกสวยๆ ครับ เป็นตาสะออนขนาด
ว่าไปเบิ่งควายก็ว่าซั่น
สวยงามครับ
เออ เขามาเคย
ตะกร้าบัก
ไปเบิ่งก่อน
ใหญ่เนาะ
วะเอาไปเบิ่ง
นั่นน่ะตะกร้าบักใหญ่เลย เดี๋ยวเทื่อหน้าออกอีกสิพาไปเก็บอีกนะครับเด้อ ขอบคุณที่เบิ่ง ขอบคุณที่ติดตามเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจเด้อ นี่เห็ดครับ เห็ดงามๆ เห็ดปลวกตาบครับ
ขูดตีน
ดอกสวยๆ อันนี้ก็เอาไปล้างไปขูดตีนเนาะนะครับ เอาไว้เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกนะครับเด้อ สวัสดีครับ โอ้ สวยงามขนาดเลย